เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เพราะว่าแปดสิบแล้วล่ะนี่
แปดสิบ
แม่น
บ้าปลาเข็งนะครับ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ขาตุ๋ยมันแต่ไส้เป็นตาเสียบอย่างงูนะครับพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแล้วลูก
ขาตุ๋ยกบครับผม
อืมค่ะ คุณน้ำตำบักถั่ว
เขาเจ้าว่าเออผู้งามๆคือกินข้าวคำใหญ่เทวดีครับ
เอาเลยเนาะ
จั่งอิ่มไวค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พ่อน้อยว่าละปิ้งปลาเข็งครับนี่ปลาเข็งไปสะมาได้อยู่คือบ้านนี่แหละครับ กับปิ้งกบนำได้สามสี่ตัว
ป๊าดปลาเข็งคือตัวใหญ่แท้พ่อ
โอ้ตัวใหญ่ได้รวย
ปลาเข็งนา
มีแต่ตัวงามๆปลาเข็งหน้านี่นะนะ
ป๊าดโถ
มีแต่ตัวงามๆโอนๆครับพี่น้องลูกไปลุย
กบนี่ก็ กบแม่ย่ากับพ่อปู่เอามาส่งให้จ้ะ
อันนี้กบน้อย
กบจากอีสานบ้านดงน้อยค่ะ
พอรุ่นแม่ตู้ครับเพิ่นมาเมื่อวานนี่แหละครับเพิ่นได้กบมาฝากพร้อมครับขอบคุณหลายๆเด้อพอรุ่นแม่ตู้ได้กบมาให้อยู่ให้กิน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟเล็กปิงเออไม้ปิงมานี่
จ้ะ
พ่อหาไม้ไม้ปิงมาอยู่ฮะ
มื้อนี้จะปิ้งปลา ปิ้งกบกินกับตำถั่วแซ่บแซ่บค่ะ
นี่ เดี๋ยวปิงกบก่อนเนาะโอ้ปิงกบเอาหินน้อยๆก็ได้ พอลืมหาแนวมัดดิหาแนวมัดไว้ก่อนดีกว่า
อ่ะ โอเค <chuckles>
เพราะว่ามันได้
เสือกกล้วย เสือกกล้วย นี่ค่ะ ทางนี้พ่อก็ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ได้ตอกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เตรียมโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านี้ห่วย ว่าเราตัวน้อยลงก้นไม่ปิ้งจากตัวเลือดตัวน้อยจะชูสีเดียวเนาะ มาตัวนี้ไว้ถ้าไว้ถึงก็ได้แล้วมันน้อย
ก้นไม้ฮ้อย ไม้ฮ้อยคือไม้หยัง
ฮะ ไม้ห้อยปูห้อยปลาห้อยโอ้ห้อยได้หลายอย่างลูกไม้ห้อยนะ ที่ห้อยจีโป่มห้อยเพิ่นก็ได้ยามเขาไปขุดจีล้อจีโป่มก็เอาไปห้อย คือพอห้อยปลา
คนละอันกับอันนี้แม่นบ่
คนละอันได้ลูก
อืม บ่ใช่สงสัยเพราะว่าตัวใหญ่ก้นไม้ฮ้อย
ตัว
ตัวน้อยก้นไม้ปิ้ง
แมน ไม้ห้อยคือพ่อห้อยปลามาตนาที่เฮาเอาไปเพิ่นเลยก็ได้ว่าแต่มันปลาอยู่ได้
อืม อืม
หรือว่า แต่เก่าขุดจีล้อกันเหลาอัน ไม้ดีๆแล้วก็โค้งเอ็ดโคดไว้ทางลุ่มแล้วก็สอดเฮาคอมัน
อืม
เป็นโพงมาดิงามคือเพิ่นเลยนี่ ปิ้งกบน้อยสี่ตัวเน้นๆครับพี่น้องมันนี่
ปิ้งกบก้นตี
เดี๋ยวมัดก่อนเด้อมันเราลุดออก
อ่า เมนูโปรด
แล้วก็ปิ่งปลาเข็ง กินกับ เพลละลูกมัน
ตำถั่ว
โอ้ตำโทเสื้อประเดี๋ยว
ใส่มะกอก
ห่วยโต๊ะคือพลอยเถอะละ
รายการต่อไปปลาจ้ะ ป๊าด ปลาเข็งตัวใหญ่คักพ่อ
ปลาเข็งตัวงามเด้
อืม นะ
สะเอาอยู่มองกันพ่อน้อยเคยไปหลุมล้อแต่เขาตัวตัวตัวนี้น้อยก็โมตัวน้อยลงก่อนนะ นี่ละอยู่เคอบานนี่ละฝาบานน้องจอมไปจังน้อยนี่นะ ไปเห็นน้ำคอนๆแห้งๆโอ้ยมันรักได้ปลาเข็งเอ้าเนี่ยแนวนี้ล่ะ <laughs> แม่นบ่ล่ะลูก ลุยพุดลุยพุด
อ่ะให้พ่อน้อยจัดการกับปลาก่อนเด้อจ้ะ
เดี๋ยวหนีบเสือไม่ปิงก่อนเด้อครับพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปจ้า
ถ้าเกินนาๆจักหน่อยเนาะ
โอบเลยพ่อ
จังหวะ
มันจะอร่อยหอม
เสือหลายแซ่บหลายบอกเกิน
แม่น
อืมคืออยู่เว้ย
เป็นแบบโอบหิมะไปเลยอะ มันมันจะบ่ได้เค็มเข้าไปในเนื้อมากมายแต่ว่ามันจะดับคาว
คือปิ้งมันหอมแต่เด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งเสือปลาเสือเลยก็ดี เกือบปิ้งนี่หอม ฮะ ใส่สำนี้ละลูกโหบเลยสำนี้ละ
จ้ะแต่ว่ากบอยู่ใส่คักหลายเด้อ <chuckles>
<laughs> แต่ปลาหลายๆรสเนาะ
แม่น
ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ปิ้งปลาเข็งกับตำโถครับเสิร์ฟปลาแดะโน่แซ่บ
ใส่บักกอกเนาะพ่อเนาะ
ๆแม่นตำเสิร์ฟมะเกาะแซ่บๆหอมๆกับผักกะแยงเก็บไว้แล้วบ่ลูกผักกะแยง
บ่ต้องใส่บักนาว เก็บแล้วจ้ะ หอมอยู่มือ
โอ้ปลูกไว้อยู่บ้านได้กิน หึงอยู่ได้พี่น้องได้กินโดนได้กินนานอยู่
บ่เชื่อลูก
โอ้ปีหน้าต้องปลูกหลายกว่านี้บ่เฮา
ต้องเอาตอนน้อยๆกว่านี้อันนี้คือเอาตอนแก่มาแล้วเป็นดอก
จังหน่อยแน่ลูกครั้งนี้มีทันได้เพลออยู่เอ้า
โอเค
ได้การบาน นี่ กบเอาไว้สิเนาะก็ได้เนาะเนาะลูก
จ้ะ
ปลาตัวใหญ่เฮาสิในๆจักหน่อย
หันหัวชนกันกับปลาปลากับปลาหันหัวชนกัน
เนาะ
จ้ะถูกต้องละ
ฮึบนี่
อืมน่าอร่อยจริงเชียว
เอ้าบานนี้ได้การพี่น้อง
ไข่เค็มสวัสดีครับ สวัสดี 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 <chuckles> โอ้ยบ่ได้บอกให้เลียนะแม่
โอ้ได้เสื้อทรงลายสกอตขึ้น
สวัสดีค่ะ <laughs> เอาก็แล้วเรียกพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่น้อย
ลายสูงคือคักใช่ไหม
เจ้าก็ทำมา เฮ็ดเก๋อหวย
มาเอากระซ่ามาพี่เดี๋ยวล้างให้
เป็นจั่งใดครับพ่อครับ
คือจะสุกแล้วได้ลูกเอ้ย
จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับพ่อ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เพราะว่าแปดสิบแล้วล่ะนี่
แปดสิบ
แมน
บ้าปลาเข็งนะครับ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอาโซนหัวมันสุกๆแล้วยังละกลับหางเข้ามาศูนย์กลางเตาจังหน่อยครับพี่น้อง นี่เลย
ปลายามนี้นี่มันดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ว่ามันสุดยอดแล้วยามนี้ข้าวไหม้ปลามันพี่น้องเอ้ยถ้ามากินนำกันเด้ออันนี้ปิ้งกบครับพุ่นน่ะ
อันนี้ปิ้งกบจากแม่ยายตู่ครับ <chuckles>
กำลังสุก
กบน้อยอู้เป็นตาตาฮักเป็นเป็นเป็นตาแบบแซ่บๆเลย
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้อง
อืมอย่าว่าเป็นตาหักนะ
อันบ่อั่นขาตุ้ยมันน่ะซายเป็นตาแซ่บนั่นแม่นบ่ครับพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแล้วลูกเอ้ย
จังหวะนี้คือมันก็เป็นตาเสียบ
จำกับ
<laughs>
ตำมาโท เสิร์ฟไปเดะโนโน่นี่ว่าว่ามันสุดยอดแล้วพี่น้อง
บ่มีน่ารักละ
ถ้ามากินเด้อครับลูกสาวกำลังจะเตรียมเครื่องตำถั่วแล้ว ได้มาเคอเคอน้อยอยู่บ่
พี่น้องครับ อันนั้นบ่แม่นเวทีหมอลำน้อยเด้อครับ <chuckles> กำลังสิถ่ายสินค้าครับผม พอได้เห็นแนวกินแซ่บๆก็สิถ่ายครับ สินค้าจักหน่อยครับไว้ถ้าขายครับผม นี่กฐินน้อยมารีวิวพริกพันปีอีกแล้วครับ
อ้าว
<chuckles>
มันต้องเก็บพริกมันแพง
พริกอันนี้นี่
ปลูกเองก็บ่ทันได้กินอันนี้
อยู่มาแล้วประมาณ
หมดนี่ หมดนี่เท่าใดอะ แปดสิบบาทหรือร้อยหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
แพงอยู่เดะ
อันนี้คือสิเก็บพริกเข้าสต๊อกต่อบ่ครับ
แม่นจ้ะ สต๊อกเก่าหมดแล้ว
โอ้ เงยคือกันแล้วเว้ยเก็บบักพริกได้เป็นเดือนเห็นไหม โดยที่มันแบบสภาพยังสดๆ
เอ้า คันเราเก็บเป็นมันก็สิอยู่ได้โดน
ตำถั่วครับผม
สวัสดีค่ะ
เอากฐินน้อยบ่ทันได้สวัสดีบ่ครับ
สวัสดีอยู่หลังกล้อง
<chuckles>
ตำบักถั่วก่อนเด้อจ้ะ
ช่วงนี้นี่ คลิปกฐินน้อย โอ้ย คนเบิ่งบักหลายครับผม ต้องขอบคุณ
โอ้ดีใจดีใจ
ขอบคุณแฟนคลับซุผู้ซุคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้ครับ นี่บักถั่ว
อันนี้ตำเทื่อละน้อยก่อน
อ๋อ อันนี้ก็ใส่ไปอีกแล้วบ่ครับ
ในนี้มีบักพริกกระเทียมบักถั่วคือแม่เลาเทไว้ แล้วเลาก็ไปเบิ่งหนัง เป็นมือปรุงเด้อจ้ะ <laughs>
มือตำผู้หนึ่งบ่
ผู้หนึ่งเป็นผู้ตำผู้หนึ่งเป็นผู้ปรุง ใส่บักเขือเคี่ยลงไปค่ะบักเขือเคี่ยน้อย
บัก เขียวหน่อยแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยบักเล่น
บักเขือส้มบ่เขาเอิ้น
คือหมากอิหยัง
มันเลยได้เป็นนุ่งเสื้อแขนยาวแล้ว
พ่อไปใส่ไหมพ่อเป็นหวัดเดะ
ย่านป่าไม้จักหน่อยก่อน
นี่ก็เปิดปลุกปลาแดกท่าแม่แล้วค่ะ ย้านเลาบ่ใส่
บักกอกพี่น้องเอาสองบ่ได้
มื้อนี้สิบ่ใส่บักนาวจ้ะ ใส่แต่บักกอกล้วนล้วน
อืมห่วยๆยัง
ฉีดน้ำปลาลงนิดหน่อยค่ะ
ก็เสียงเป็นขาดไป
นักบ่ได้เด้อพี่น้อง
เออเราบ่ได้ใส่ปูดอง
อืม
ต้องใส่ปูดอง
โอ้ น้องกุ้งเตรียมมารถมาแล้ว
จักหน่อย
ผงชูรสใส่เต็มสูบค่ะ
ช้อนนี่บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้อง
ช้อนชาค่ะ
พี่พี่หม้องมันสิแซ่บ
งามงามบ่ลูก
ขร้นไหมขร้นปลาร้า นี่ค่ะ ปลาร้านัวๆพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะแม่คนให้เบิ่งตอนนะ
ว่างบ่ลูกเลยเอาแบบ
นี่ค่ะ
ถือ
เอาเรื่องอีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดอยากตำแซ่บอยากแกงนัวมาซื้อเด้อจ้ะ ขออนุญาตขายของ
พอหัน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 มาหากันนะครับเออ
ใส่ไปเลยค่ะคุณแม่สองตอนสามตอนก็ได้ ลูกสิฉีกเอง
เอาเรื่องอีกหน่อย
มาเด้อมีไว้สีมาเสียปลาแดกเด้อ
อื้อหือ
สามตอนเนาะ
จ้ะ จัดหนักจัดเต็ม
เอากบออกเลย เอาวางกันข้างออกไปข้าง
อืม เข้มสนั่นเนาะ
สอนเอากบออก
บ้า ลองบ่เข้ม
ตายไม่ต้องเข้าโรงเย็น โอ้น่ากินน่ากินแม่น่ากิน
เป็นมาถ่าได้อยู่เด้อ
โอ้ยแม่ใส่อัน น้ำลายแตกโพงแก้มน่ะแหมเขาเอิ้นหยัง แก้มญาติกันน่ะ
ต้องแก้มญาติกัน
อืม ตอนปลาแดกขึ้นมาโชว์ค่ะคุณแม่ โอเคค่ะ เลิศสแมนตัน
มาซ่อมท่ามพ่อน้อยครับผม
ว่ามันสุกแล้วล่ะครับพี่น้องปิ้งมาก เป็นครึ่งชั่วโมงละ สามสิบนาทีได้
หอม
กบก็จนแห้มนะครับ มือ เรื่องเป็นตาแสบบ่ดอก
กินปลาร่มหนาววอยๆโอ้ยขอบคุณนะ
เดี๋ยวบานไป เอาไปเสิร์ฟถ้วยเสิร์ฟจาน
เปิดอยู่เด้
อ่ะพี่น้องครับ
พอแน่พักกันแย่งนะ
เนี่ย
มื้อนี้จนกว่าสิได้กินได้ครับมื้อนี้
เอาแบ่งกันพอ บ่สิเอาออกจากจานพอ
<laughs> ทำการแสดง
ลูกสาวเดี๋ยวหาผักกะแยง
<laughs> ญาติพักกันแย่งกัน
ปิ่งกบ พี่น้อง
ใช่ขาโป๊ะ
ปิ่งปลาเข็งครับปลาเข็งทงให้ทงนาเด้มีแม่นว่าปลาเข็งตลาดเด้พี่น้องปลาเข็งตลาดก็แซ่บคือเดียวมันหอม แต่ว่าอันนี้พอน้อยย่างไปดินไปเห็นน้ำแห้งปลาเข็งโถมนถดถวด
เออ
เกิดแม่นมันตายทิ่มจะซื้อตัวนี่ก็มาปิ้ง
ถ้าแม่นเราได้ไปถ่ายคลิปคือคักเนาะครับพ่อ
เฮาข่า แพ็คของขายแม่นบ่ลูกมือเมื่อก่อนนะ
อ๋อ ครับ
ขังไว้ได้สองคืนแล้วพี่น้อง
อาทิตย์น้อยกินหยังคือจำกรอบแต่ตาแซ่บนะครับ
กินปลาครับพี่น้องเบิ่งในโลกปีนกบมันแล้วพุ่นขาตัวงัดตุ้ยโลด
ว่าสิกินกบ
มาตุ้ยนะ
ขายขาได้ไง
เออใหญ่หมด
ขาเลือหยัง
งัดตุ้ยเพิ่นว่า
เอองัดตุ้ย
ปลาตัวกบครับผม
อืมค่ะ คุยน้ำตำบักถั่ว จักหน่อยเนาะ
ตอนปลาแดกเด้อน่ะ
ยำได้บ่
เขาเจ้าว่าเออผู้งามๆคือกินข้าวคำใหญ่แท้ว่าติครับ
เป็นบางครั้งได้เนาะ
จั่งอิ่มไวค่ะ <laughs> อืม
มาบัดนี้พี่น้อง
ฮะฮะ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวบัดนี้
เอา อีแม่ได้ตัวไข่ไหม
โอ้คือโชคดีแท้
<laughs>
เอาเบิ่งเด้อตัวเองน่ะ
เอาพ่อพ่อว่างั้นนะครับผมพ่อที่โชคดีครับ
ตัวนี้คือเห็นท้องมันสีตึงๆว่ะ
แต่ว่าไอ้พลอยว่าค่อยมาไข่ปลา
ขอ
พ่อแล้วมาโพน
ขอตรง งีบซะก่อนเถอะไข่เซิงไว้ซะก่อน
<laughs>
มีอยู่บ่ไข่สรุป
จักได้ลูกมีทันได้เบิ้ง
อืมยำไปทั้งเกล็ดโอ้เกลือย่างหอม
มีบ่ตัวเนี่ย
ลองเบิ่ง อืมแซ่บอีหลีเนาะ
อ้าว
ๆนี่ครับ
หิวหรือเปล่า
ใส่กับผักขะแยงนี่เข้ากันคักขนาดครับ
แม่ไทยบ่มีเหรอ
กับตำถั่วนี่
อืมสุดยอดพี่น้อง แซ่บ เกี่ยวประเดะตอนนี้ธรรมดาที่ก็ได้
มาเด้อจ้าพี่น้อง
จักพ่อใหญ่น้อยจ้ะอืมเอาหมองลามากินตำซั่วนะ
อีสานบ้านดงน้อยมาเด้อจ้าพ่อปู่แม่ย่า
มาดามเมกเอ้ยปุ๋ยเอ้ย กับหมูอยู่เดี๋ยวมากินข้าวน้ำเพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอื้อยส่งปิ้งไก่ผ่านเคอรี่ไปได้กินไป <laughs> เออแฟด
แฟตบ่แม่นนี่ครับ
ส่งออนไลน์ไป ปิ้งไก่บ้านกับปิ้งซี้นแห้ง
เขาอยู่บ่ทางส่งทางส่งทาง LINE
เปิดกล่องออกมาน้ำตาไหลเลยแหล้ว ผู้ใดอยู่ไกลบ้าน
เป็นหยังครับ
หิว
นี่ปิ่้งกบครับพี่น้อง
โอ้โทษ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 
แม่กินกบเด้อ
บ่ช้าบ่
แม่นบ่ครับ
จ้าค่าเข็มมาแบ่งจังเม็ดแล้วเด้อ
กินข้าวโตลมหนาวพี่น้องเอ้ย
บ้านสิบ่ล่มเนาะ
เสียงไอ้ออม
ล่มคือเก่าแค่ไหนออกมาเออ ถึงเวลาเขาอาบน้ำ
มาส่งกันหรือเปล่า
อ๋อไอ้ออมมานอนอยู่นี่บ่ซั่น
แม่น
อันนี้ลูกสาวตำปลาแดกตอนเสิร์ฟกับข่าแล้วแซ่บพี่น้องทั้งข่าทั้งตะไคร้ใบมะกรูดบ้าคือคัก
แจ่วบองสูตรปลาแดกตอน
อืม อู้คือพอต้มผักตัวนี้ กินอยู่ในโถจักเลยนะโอ้ส้มผักกับแม่น
อืม
แม่ก็กินนะ
ปิ้งปลาแห้งโอ้หลายอันนี้ได้พี่น้องเลย
อืมปลาแดกหอมอีหลีครับ
ตำบักถั่วใส่บักกอกแซ่บกว่าใส่บักนาว
อืมมันบ่เป็นซีรีส์
คือหยัง
เสียงเปิดแล้วลูก
แถวแมว
แม่นบ่
อืม
แม่นอยู่ดอกครับ
แมวกับบักเค็มสู้กันบ่
แม่น
เพราะว่าไอ้เค็มมันมันทำท่าแบบ
อืม ไปใส่แล้วค่ะ
แล้วอืม
คือข้างเสียเดียวแหง พอละดีนหมด
โอ้ใส่ก็ตกใจ
กันว่าจะเสียงสังกะสีมันสั่น
นึกว่ายานอวกาศ
โอ้ มีแม่นว่าได้แต่แม่ปางแล้วยายปางแล้วตาน้อยก็ได้คือเดียว
สวัสดีค่ะ
ใช่ว่าท่านได้เจออยู่
ฮันเดลูกเอาไหม
พอกินแล้ว
พอจงไว้ทาอยู่
พอกินกบอยู่
เอาไข่ปลาเข็ง
เอ้าต้องว่าได้ตัวนี้
อ๋อ น้องไร
บ่รอ
พอแบ่งเบื้องกลางหน่อยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเปิ้นแกมแกม กลับมา
ไล่เข้มอย่าไปไล่แมวเด้อ นอนอยู่
เฉย
ไม่อยากให้จัง
มันดีบ่
แซ่บบ่ลูก
ว่าจะกินข้าวหน่อยก็กินข้าวหลายคือเก่า
ครับ แต่ตอนที่นอนน่ะยากครับ นอนบ่ค่อยได้มันแน่น
เอเอช่วยคุณได้
แต่ว่าสินอนได้นั่งนั่งอยู่ว่าซั้น
บ่มีผู้กุม
ใช่ต้องนั่งสามชั่วโมงอะแม่ นั่งหลับอยู่ข้างฟ้า ไปขึ้นพักเลยนะ
ใช้ไปฉีดวัคซีนมื้อใดเกาะครับ
วันที่สิบเจ็ดค่ะ
เที่ยวหลายว่าซั่น
หึ ใช่สิแบบว่าฉีดแล้วใช่ก็สิกินบุฟเฟ่ต์เลย เพราะว่าฉีดอยู่เซ็นทรัล
เราส่งของวันที่สิบสี่
แล้วต้องฉีดโรงบาล
หึ อือ
ไม่ฉีดโรงบาลบ่
ของไทยฉีดอยู่เซ็นทรัล
<coughs> นี่ส้มผักนะครับพี่น้อง ส้มผักแม่เฒ่าผมของแม่ยาย อืม
กินของดองแล้วกินของแม่ยาย กินผักกะแยงจะเสียบ่ละพอ
พอเลากิน
แล้ว หมดเหรอ อ่าแล้ว
กับตำมะโถมันเฮาเดียวตัวผักกะแยงอยู่ ของแซ่บ
อืมเพราะอันนี้มันนิสัยมันน่ะ
ของแซ่บอีสานบ้านเฮา
นิสัยมันเด้อ
เออเดี๋ยวพอละเล่มกินหมดละใส่ปลาเข็งละแซ่บ
อืม
เอาไปเลยใส่เนาะ เอาใส่เอา
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ฝางทั้งพ่อใหญ่น้อยแหละครับ
เป็นตาลจักหน่อย คนนี้นะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ปิ้งปลาเข็งปิ้งกบแซ่บ
ผมพี่น้อยซอยเดิม
ตำมาโต้กะคัก
ตาลว่า